ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกับช่อง Mommy Tee News นะคะที่มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแสดงความยินดีนะคะสำหรับการเยียวยาเราชนะเพิ่มเติมอีกนะคะ มีข่าวว่ารัฐกำลังจะจ่อเยียวยาเราชนะเพิ่มอีกสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มใหม่เลยนะคะ ซึ่งคาดว่าจะได้ลงทะเบียนต่อจากมสามสิบสามเรารักกัน จะเป็นใครบ้างที่ได้รับสิทธินี้เดี๋ยวเรามาเช็คข่าวกันเลยนะคะ โครงการเราชนะนะคะ ซึ่งมีการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกำลังเปิดให้มีการลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม นะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะคะ ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ และหลังจากนั้นก็จะเปิดให้มีการทบทวนและตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อรับเงินเยียวยาสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะ ในด้านโครงการมสามสิบสามเรารักกันที่รัฐบาลจะเปิดเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะคะ ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ เพื่อรับเงินเยียวยาจำนวน สี่พัน บาทต่อคนเป็นเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งจะมีการนำเสนอในประชุมครม.ในวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยล่าสุดนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่า ส่วนมาตรการการดูแลข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะคะ กระทรวงการคลังได้มอบให้กรมบัญชีกลางดูแลเรื่องการเยียวยาดังกล่าวแล้ว แต่ยังไม่ได้สรุปรายละเอียด ซึ่งคาดว่าน่าจะดำเนินการได้หลังจากโครงการเราชนะ และมสามสามเรารักกัน แต่จะมีการเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายจักรพันธ์พรนิมิตรนะคะ สสกรุงเทพมหานคร เรื่องมาตรการในการเยียวยาประชาชนนะคะ จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์สำหรับผู้ที่ไม่เข้าข่ายในการรับสิทธิ์ อาทิการเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ การเป็นผู้ประกันตนในมสามสิบสาม การเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกินกว่าที่กำหนด นะคะ โดยมองเป็นผู้มีระบบความคุ้มครองทางสังคม จึงไม่เข้าข่ายในการได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแตกต่างจากการเยียวยารอบที่หนึ่งนะคะ โดยจะเป็นการคัดกรองกลุ่มที่มีรายได้น้อย ส่วนเหตุผลนะคะที่ไม่จ่ายเป็นเงินสดก็เพื่อป้องกันการสัมผัสเงิน รวมถึงลดการเดินทางที่จะต้องไปเบิกถอนเงินสดนะคะ และสิ่งสำคัญคือหลักการในการบรรเทาความเดือดร้อน ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนใช้จ่ายประเภทสินค้าและบริการที่จำเป็นจริงๆนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนก็คือกลุ่มสมาร์ทโฟน ทางกระทรวงการคลังก็เปิดให้ลงทะเบียนได้ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยกลุ่มนี้ก็จะใช้บัตรประชาชนในการแสดงตัวตนและยืนยันตัวบุคคล ส่วนการใช้จ่ายนั้นก็จะใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนในการจ่ายผ่านเครื่อง อี ดี ซี ได้เลยนะคะ ค่าสรุปข่าวนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่เขาจ่อจะเยียวยาเพิ่มเติมจากมสามสิบสามเรารักกัน ก็คือกลุ่มข้าราชการและรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามข่าวกัน เดี๋ยว Mommy Tee News ได้ข่าวเป็นยังไง ก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ